อ่าคราวที่แล้วที่ Golfjetsup ครับ สวัสดีครับแฟนๆช่อง Golfjetsup ทุกคนครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะครับ โปรเจกต์มารับนาฬิกาเรือนใหม่ของผมนะครับ โอเค เข้าไปแล้วครับ ร้านที่เซ็นทรัลบางนานะครับ โอเค ต้อนรับดีมากนะครับที่นี่พนักงาน โอเค อันนี้แบทแมนนะครับ อันนี้ Submariner White Gold อันนี้ก็เป็น Submariner No Date ส่วนเจ้าเรือนนี้ก็คือ Submariner Two Tone นะครับ ภายในร้านออกแบบได้อย่างเรียบหรูนะครับ ตามสไตล์ของ Rolex นะครับ ผมชอบเก้าอี้ที่นี่มากนะครับ สีเขียวอยากเอากลับไปที่บ้านมากๆเลยครับ ดีครับ วันนี้โปรเจกต์มารับนาฬิกานะครับ ที่สั่งไว้นะครับ ที่ Siam Swiss สาขาเซ็นทรัลบางนานะครับ จะตั้งอยู่ที่ชั้น G นะครับ สาขานี้ก็ตั้งมา สามสิบ ปีแล้วนะครับ เป็นสาขาที่สองต่อจากสาขาที่สยามที่โปรเจกต์ไปรับแบทแมนเรือนแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมนาฬิกาของโปรเจกต์กันนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนครับนี่รุ่นคลาสสิกเลยครับ อันนี้จะเป็น Datejust นะครับ ขอบตรงนี้จะเป็น white gold นะฮะ แล้วก็สายจะเป็น jubilee นะครับ เป็นทางการนิดนึงเรือนนี้นะครับ ขนาดของเรือนนี้จะเป็น สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาตัดสายกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะถอดข้อให้ออกสักสี่ข้อนะครับผมเบื้องต้นก่อนนะครับผม
ได้ครับ ครับผม
ขออนุญาต
อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ signature ของ Rolex นะครับ นี่โชคดีมากนะครับ ได้แคตตาล็อกของนาฬิกานะครับ จะเป็นปี สองศูนย์สองศูนย์ ถึงปี สองศูนย์สองหนึ่ง แล้วก็ปีใหม่นะครับ สองศูนย์สองหนึ่ง ถึงปี สองศูนย์สองสอง นะครับ ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อืมอันนี้ก็ลองรุ่น Submariner นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ปีออกปีอะไรนะครับนี้
อ่าอันนี้จะออกมาได้สองปี
สองปีแล้วนะ ความแตกต่างคือจะเป็นตัวนี้จะเป็น สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวเก่าก็จะเป็นสี่สิบ
จะสี่สิบ
มิลนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใส่ฮักไปก็น่าจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้เหมือนตัวเรือนจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ สวยงามอีกแล้วโอ้โห หน้าปัดน้ำเงิน โอเค ขอลองหน่อยนะ
ขออนุญาตอีกสักครั้งนะครับผม
ได้ครับ
หลังจากที่เพิ่มข้อเป็นหนึ่งข้อนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะ adjust กับตัวที่เป็นเอ่อ Easy Link ด้านล่างได้เลย
อือฮึ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
น่าจะสบายมือขึ้น
อ่าอันนี้สบายขึ้น อันนี้ก็คือถ้าจะให้แน่นอีกนิดนึงก็ยังทำได้ใช่ไหม
เราสามารถ adjust ด้านล่างที่เป็น Easy Link ได้หนึ่งประมาณนิดหนึ่งครับผมใช่
อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวผมลอง
ลองดูไหมครับผม
ลองดูครับ
ได้ครับ
นี่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ Siam Swiss สาขาเซ็นทรัลบางนาด้วยนะครับที่ดูแลโปรเจกต์มาเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ